ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวาค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านได้พบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานคลองสามและเร็วๆนี้มีข่าวดีว่าจะ
ค่ะ
เชิญอาจารย์มานั่งคุยกันที่นี่เลย
อ๋อ ก็คือว่ามาจัดสด
นะครับอาจจะเป็นทุกวันพุธนะครับผม
อืมค่ะ มาจัดสดพร้อมกัน แล้วก็เขาเรียกว่ามีบางช่วงเราอาจจะมีเปิดสาย
ใช่ครับ อ่านะฮะ
นะคะจะได้เรียกได้ว่าแฟนรายการที่รับชมอยู่ก็
ก็จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะแฟนราย่การได้มาโทรพูดคุยกันว่าอ่าพระองค์นี้
ใช อาจจะสอบถามคำถามเกี่ยวกับพระเครื่องนะคะเดี๋ยว
ใช่ครับ นะครับสอบถามได้ทุกเรื่องนะฮะสามเรื่องที่ห้ามคุยนะฮะการเมือง
ค่ะ ค่ะ
ยืมตังค์
ค่ะ
นะครับทะเลาะกับแฟนคุยไม่ได้นะครับปรึกษาไม่ได้นะครับ
ค่ะปรึกษาไม่ได้นะอันนี้รายการพระ <laughs> นะคะ
นะฮะ
ก็ต้องรอติดตามเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบนะคะส่วนแฟนรายการที่รอจับรางวัลวันนี้นะคะ
ครับผม ครับ
ก็อย่างที่หน้าด้านหน้าที่เห็นอยู่
โอ้มากกว่าสามเท่านะฮะมันแน่นมากเลย
เดี๋ยวเราจะจับรางวัล ใช่ค่ะ เดือนนี้ถือว่าเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนของรางวัลเดือนหน้า เดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบกันในวันจันทร์
ครับ ครับ ครับ
นะคะ ส่วนวันนี้ก็ยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมสนุกของเดือนหน้านะคะสี่หกสี่
ครับผม
สองสองศูนย์สาม
ครับเดี๋ยววันจันทร์เราจะพูดถึงอของรางวัล
ใช่ค่ะ ของรางวัลของเดือนเดือนหน้าเดือนต่อไป
เป็นวันจันทร์นี้ เดือนหน้านะครับนะฮะ
ค่ะ สำหรับเดือนนี้เดี๋ยวเราจับรางวัลกันเลยอ่าเพราะว่าแฟนรายการ
ครับ ช่วงสะพานบุญขอเว้นเอาไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับผมนะฮะ
รอตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
ครับอันนี้เยอะมากนะฮะโหแบบ
นะคะ ค่ะ
ไม่รู้อะไรต่ออะไรเลยนะฮะ นะฮะ
อ่าเดี๋ยวเราเริ่ม
เดี๋ยวผมจับให้เลยนะฮะแล้วคุณที่หวาเริ่มอะไรก่อนฮะ
อ่า เริ่มด้วยรางวัลแรกเลยนะคะ เป็นเนื้อเงินเหรียญถิ่นกำเนิดนะคะ
ครับผม
ของหลวงพ่อคูณวรปัญโยหนึ่งรางวัล
อ๋อรางวัลแรกเลยนะอ่ะคุณยี่หวาจับเลยดีกว่า
ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวนะคะ อ่าล่างๆเนาะ อ่าให้คุณผู้ชมเห็นเลย เดี๋ยวยี่หว่าปิดเบอร์ท้ายก่อนอ่ะโอเคศูนย์แปดหกนะคะหกหกศูนย์หนึ่งหนึ่งตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมนะฮะคุณพี่ท่านใดนะฮะก็คงจะรู้กันแล้วล่ะคนใครท่านใดที่ได้นะฮะ
อ่าอันนี้สำหรับเนื้อเงินนะคะ อ่า
รางวัลต่อไปนะครับเป็นอะไรครับคุณยี่หวาครับผม
ค่ะ เป็นเหรียญอภิมหาเศรษฐีของหลวงพ่อคูณเนื้อนวะหน้ากากเงิน
ครับผม อืมนะครับอันนี้จับเลยฮะอ่า
ค่ะ จับเลยไหมหนึ่งรางวัลมีแค่รางวัลเดียว อันนี้เป็นเหรียญพิเศษนะคะ แจกให้เฉพาะคณะกรรมการไม่มีจำหน่ายอ่าดีว่าออกมาจาก เดี๋ยวขออนุญาตกลับหัว อ่านะคะ ศูนย์แปดหนึ่งนะคะหนึ่งเก้าห้าหกหนึ่งตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นเหรียญอภิมหาเศรษฐีของหลวงพ่อคูณนะคะ
ครับ ครับรางวัลต่อไปนะครับ
เป็นรูปหล่อลอยองค์ของคุณแม่บุญเรือน
ครับ
เนื้อเงิน
เนื้อเงินอ่าผมจับไปเลยนะครับ
ค่ะมอบให้จำนวนหนึ่งรางวัล
นี่นะฮะ
ลุ้นกันเลยเอารางวัล ใหญ่ๆก่อนเลย
นะครับนี่นะครับ
ค่ะ
แต่ขออนุญาตปิดเบอร์หลังก่อนนะครับ
ค่ะ อ่ะพี่กบปิดเบอร์หน้า
ปิดเบอร์หน้านะ
<laughs> เอาใหม่
เอาเลย
ไม่ทันแล้ว
นี่นะฮะ
ศูนย์เก้าหกนะคะแปด แปดหนึ่งเจ็ดหกอะไรอีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจ
นะครับเป็นรายการตลกไปเลยนะครับพี่ข้างในหัวเราะหน้าดูนะ
นะคะหกศูนย์ <laughs> ตามเซียนส่องพระนะคะ ติดต่อกลับมานะคะ
นี่แหละครับรายการสดต้องอย่างนี้นะครับ
มาเดี๋ยวยี่หวานโน้ตไว้ให้
นะครับ
นะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะเนื้อชนวนอ่ะ
ครับ
ของเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเสียสิทธิ์เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขออนุญาต
ครับนะฮะ
อ่ะ เอ่อสิบรางวัลเป็นเนื้อชนวน
ครับ อ่าผมจับให้ห้ารางวัลฮะแล้วคุณยี่หวาอ่านอะไรแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวไปปิดเบอร์หน้าเขาอีกฮะ
<laughs> ผู้กบจะวางไว้ให้ก็ได้เดี๋ยวยี่หวาอ่านับเลยแล้วก็เดี๋ยว
นี่นะครับ นะ หนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหทำไมแม่นอย่างนี้
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวรบกวนมาเดี๋ยวยี่หวาไล่ทีละเบอร์นะคะอ่ะอันนี้ก่อนเลยนะคะ
แม่นมากฮะ นะครับผมนะฮะ คุณยี่หวาไล่เดี๋ยวผมไล่ด้วย
ศูนย์แปดเจ็ดนะคะ ศูนย์หนึ่งแปดสองสี่ตามเซียนส่องพระค่ะ
นะครับผม ครับศูนย์แปดสาม สองห้าสอง หนึ่งห้านะครับตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ศูนย์เก้าเก้านะคะสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ นะฮะ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าห้าหกหนึ่งครับตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะแล้วก็รางวัลต่อไปศูนย์เก้าแปด เก้าห้าเจ็ด แปดสองตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับนะฮะศูนย์แปดหนึ่งนะครับสองแปดสี่นะครับสองห้านะครับตามเซียนส่องพระครับผม
ค่ะอันนี้น่าจะซ้ำกับเมื่อกี้เดี๋ยวเราค่อยจับใหม่เนาะ
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งเก้าห้า หกหนึ่งตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ นะฮะรางวัลต่อไปนะครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าห้าหกหนึ่งนะครับตามเซียนส่องพระนะครับ
ซ้ำกับเมื่อกี้
นะครับ
น่าจะคนนี้น่าจะสามรางวัลแล้วเนี่ย
ถ้าซ้ำเดี๋ยวยังไงขออนุญาตจับให้ใหม่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังอ่าเดี๋ยวรอบหลังดีกว่าเนาะค่ะนะคะแล้วก็รางวัลต่อไปนะคะศูนย์เก้าแปด เจ็ดสองหนึ่ง หกหกตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมนะฮะ ศูนย์แปดเจ็ดนะครับ นะฮะ ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่งแปด สองสี่นะครับตามเซียนส่องพระนะครับ นะฮะเดี๋ยวอันไหนที่ซ้ำจะขออนุญาตจับให้ใหม่เลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าใช่เดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลาค่ะนะคะ
นะครับผมฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวจับรางวัลต่อไปก่อน นะครับผม
รางวัลต่อไปเป็นพระปิดตานะคะจัมโบ้หนึ่งของหลวงปู่เขียน
ครับ
ก็รับเป็นสีขาวก่อน
ครับกี่รางวัลนะครับ
นะคะจำนวนสามรางวัล
สามรางวัลนะครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้สองรางวัลก่อนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวอ่านให้
รางวัลนะครับอ่า
อันนี้ก่อนนะคะ ศูนย์เก้าแปดนะคะเก้าสี่แปดศูนย์เก้าตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ นี่นะฮะศูนย์แปดหนึ่งนะครับสองแปดสี่ สองห้าตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ศูนย์อุ้ยศูนย์แปดหนึ่ง ห้าห้าแปดศูนย์เก้าตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ อ่ารางวัลต่อไปเป็นอีกสีหนึ่งเป็นสีดำเป็นเนื้อดำค่ะ
อ่าเนื้อดำนะครับนะฮะ
มอบให้อีกจำนวนสามรางวัล
นะครับสามรางวัลนะครับ
ค่ะ นะคะอ่าที่รอลุ้นอยู่นะคะ
อ่าหนึ่งรางวัลนะครับ หยิบมาสองเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวอยู่ขออนุญาตอ่านใบแรกก่อนนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งนะคะสองแปดสี่สองห้าตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสองหนึ่งหกหกตามเซียนส่องพระครับ
พี่กบจำใหม่เลยไหมเพราะว่าซ้ำเบอร์เมื่อกี้เลย
จำเอาซ้ำเลยใช่ไหมฮะ
นะจับเลยนะยูขออนุญาตนะคะอันนี้ใส่กลับไปใหม่นะเพราะว่าได้ลุ้นรางวัลอื่นต่อ
จับเลยนะครับ ครับผม
อ่า ศูนย์เก้าศูนย์นะคะเก้าเก้าสี่หนึ่งศูนย์ตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมนะฮะสามรางวัลนะครับ
อ่า ค่ะ
อีกสามรางวัลคุณยี่หวาจับกันนะฮะเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อไม้
เนื้อไม้นะครับ
นะคะมอบให้อีกสามรางวัล
ตะกรุดทองคำเก้าดอกอาตะกรุดเงินเก้าดอกนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะโอ้
ทองคำเดี๋ยวไปหาเงินเช่ามาให้
<laughs> เดี๋ยวนะคะอันนี้หนึ่งเดี๋ยวก่อนนำไว้ให้ก่อน อ่าสองสามเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับผม เอาคุณยี่หวาวางไว้
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากลัวเปลี่ยนเบอร์นะศูนย์เก้าแปดนะคะเก้าห้าเจ็ดแปดสองตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ
นะคะ
นี่เลยนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับสองแปดสี่สองห้าตามเซียนส่องพระนะครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ศูนย์แปดเก้านะคะสี่ห้าหกศูนย์ห้าตามเซียนส่องพระค่ะอ่าครบ
นะครับ ครับผม
สามรางวัล
สามรางวัลนะฮะ
ต่อไปเป็นพระพุทโธของคุณแม่บุญเรือนวัดสารนาถก็จะเป็นเนื้อขาวก่อนจำนวนห้ารางวัล
ครับผม ครับ ห้ารางวัลนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจับเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่สี่รางวัลเลยครับทีเดียวนะฮะ
ค่ะ อันนี้นะคะ ศูนย์แปดเจ็ดนะคะศูนย์หนึ่งแปดสองสี่ตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมนะฮะ อะไรครับคุณวิวาก็เลยฮะ
ตรงไหมนี่ ศูนย์เก้าศูนย์นะคะเก้าเจ็ดหนึ่งสามศูนย์ตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ ศูนย์หกหนึ่งนะครับหกห้าเจ็ดสี่หกตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ศูนย์แปดห้านะคะหกสองห้าสามหกตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ ศูนย์แปดเจ็ดนะครับศูนย์หนึ่งแปดสองสี่ศูนย์นะครับตามเซียนส่องพระนะครับ
ค่ะ
แถมให้อีกเบอร์นะฮะ
ครบ ครบห้ารางวัล
<laughs> นะครับผม
นะคะรางวัลต่อไปเป็นเนื้อสีเขียวเป็นพระพุทโธของคุณแม่บุญเรือน
นะครับ เขียวเกี่ยวซับนะครับ
อ่า อยู่ว่าทำซองมาให้เรียบร้อยจะได้ไม่สับสนกัน
นะครับ
ค่ะจำนวนห้ารางวัลอีกรางวัลหนึ่งค่ะ
นี่สี่นะครับ
นะคะ
รางวัลนะครับ
อ่า รางวัลท่านแรกนะคะศูนย์แปดหกค่ะเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดสี่ตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ ศูนย์แปดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดสามห้าเจ็ดหกนะครับตามเซียนส่องพระนะครับ
ค่ะนะคะต่อไปศูนย์ เก้าแปดเก้าห้าเจ็ดแปดสองตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับศูนย์แปดสี่ศูนย์เก้าศูนย์สองห้าตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะต่อไปศูนย์หกสองห้าเก้าสี่เก้าหกตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมนะฮะ
อ่า ต่อไปเป็นเนื้อสีแดงพระพุทโธของคุณแม่บุญเรือนอีกห้ารางวัล
ครับผม อีกห้ารางวัลนะฮะ
ค่ะ โอ้เดือนนี้รางวัลเยอะนะเนี่ย
ครับผมก็อยากให้ได้ได้ทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
สองนะครับ
ค่ะ อ่าอันนี้เบอร์นี้อยู่จำได้น่าจะ
สามสี่ห้าครับ
เอ๊ะมันมีสองเบอร์คล้ายๆกันไปลุ้นดีกว่าอ่า
ครับผม
ศูนย์แปดหกนะคะศูนย์สามเจ็ดหกสี่ตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมฮะ ศูนย์แปดสี่นะครับเก้าห้าสองแปดแปดตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะต่อไปศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์สอง หกสามตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสองสามสี่ศูนย์ตามเซียนส่องพระครับ
นะคะแล้วก็ต่อไปศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งหนึ่งห้า สองแปดตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมอันนี้จะครบแล้วนะครับ
อ่าต่อไปเป็นเม็ดฟักทองของหลวงปู่อ่องทิตาธรรมโมนะคะรุ่นค่ะพรหมยินดีแปดแปด
สิบรางวัล ครับผมนะฮะ
ค่ะสิบรางวัล
นะฮะ ติดมานะฮะอันที่ห้านะครับ
เอ่อหกแล้วค่ะพี่กบ
หกแล้วนะครับ
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้า
อุ้ย นับอันนี้ได้ไหมคะที่หล่นออกมา
นับด้วยครับหล่นก็ต้องให้ด้วยฮะ
<laughs> เดี๋ยวนะ
สามหกเก้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดก็สิบเอ็ดเลยครับไม่เป็นไรฮะ
อ่าพิเศษนะคะ ศูนย์แปดห้านะคะหก สองห้าสามหกตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ ศูนย์เก้าสี่นะครับหกห้าศูนย์สี่ตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะ ศูนย์เก้าสามนะคะสี่แปดห้าแปดแปดตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับเอากลับหัวแล้วนะครับ <laughs> อีกแล้วนะ ศูนย์เก้าห้านะครับหกหนึ่งเก้าเจ็ดตามเซียนส่องพระนะครับ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งนะคะหนึ่งเก้าห้าหกหนึ่งตามเซียนส่องพระค่ะเบอร์ใครนี่ได้ทุกรางวัลเลยอ่ะ
ครับเอาทำไมผมกลับหัวตลอดนะ
เดี๋ยวอันนี้อยู่อ่ะนี่ก่อนศูนย์หกหนึ่งหกห้าเจ็ดสี่หกตามเซียนส่องพระค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์นะครับเก้าสี่ หนึ่งศูนย์ตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดสี่ สองห้าตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมนะฮะ ศูนย์หกหนึ่งนะครับหกห้าเจ็ดสี่หกตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ศูนย์เก้าสาม เจ็ดสามเจ็ด สี่สองตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผมสงสารพี่ตากล้องนะฮะแกต้องเพ่งอยู่ตลอดนะ ศูนย์เก้าแปดนะครับเก้าเก้าสี่แปดศูนย์เก้าตามเซียนส่องพระครับ
อ่าค่ะ
ครับผม
แล้วก็รางวัลสุดท้ายแล้วนะคะเป็นสมเด็จเปียกของหลวงปู่อ่องเป็นเนื้อสีเขียวนะคะอีกสิบรางวัล
ครับ ครับ สิบรางวัลนะฮะ
อ่าลุ้นกันท่านที่พลาดโอกาสเดือนนี้เดี๋ยวรอลุ้นเดือนหน้าแต่ว่าไม่ต้องเสียใจเพราะปลายปีเนี่ยเราจะนำเบอร์ทั้งหมดนะคะที่
ลงไปหนึ่งแล้วนะฮะ ครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะนำมาจับอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
รอลุ้นเรียกได้ว่าเป็นรางวัลโอ้พี่กบ
ก็เอาเอาทั้งหมดแล้วนะฮะ
<laughs> กี่รางวัลเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ฮะ เยอะเหลือเกินนะ
เดี๋ยวนะ ศูนย์แปดหนึ่งนะคะศูนย์ศูนย์สองหนึ่งเจ็ดตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ ศูนย์แปดห้านะครับหกสองห้าสามหกสองตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะ ศูนย์แปดสี่นะคะศูนย์เก้าศูนย์สองห้าตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ ศูนย์แปดเจ็ดนะครับศูนย์หนึ่งแปดสองสี่ศูนย์ตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะศูนย์แปดหนึ่งสองแปดสี่สองห้าตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ ศูนย์แปดห้านะครับ
ศูนย์แปดสี่
สี่ ศูนย์แปดสี่นะครับ
ห้าสี่เก้าศูนย์หกศูนย์ตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับผม นะ
ศูนย์แปดหนึ่งนะคะศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง เจ็ดเอาไม่เกินตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับศูนย์แปดเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งแปดสองสี่ตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะต่อไปศูนย์แปดสี่นะคะ ห้าสี่เก้าหกศูนย์ตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับเก้าห้าหกหนึ่งสามตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะต่อไปก็จะเป็นศูนย์แปดเจ็ดนะคะเจ็ดแปดสามศูนย์หนึ่งตามเซียนส่องพระค่ะ
ครับ ตรงนะฮะศูนย์แปดห้าหกสองห้าสามหกสองตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะนะคะต่อไปศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามเอาไม่ใช่เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สามตามเซียนส่องพระค่ะส่งสตาร์ไลน์
ครับ ศูนย์แปดหกนะครับหกหกศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าตามเซียนส่องพระครับครบเปิดแล้วมั้งเนี่ยครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะตัวเดียว
ครับตัวเดียว
นะ ก็สำหรับท่านไหนที่คิดว่าเบอร์รางวัลอะไรเนี่ยพี่ธนเดชสงสัยน่าจะได้รางวัลแน่ๆเลย
อืมครับผม
ท่านที่มีเบอร์ที่ได้รับของรางวัลนะคะรบกวนส่งชื่อที่อยู่ของตัวท่านเองนะคะพิมพ์
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า เก้า เก้า
ครับผม
นะคะเพื่อเป็นการยืนยันรับของรางวัล
ใช่ครับ
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะคะส่วนท่านที่ฟังไม่ทันเดี๋ยวสักวันจันทร์
วันจันทร์
นะคะเราจะนำเบอร์มาขึ้นให้คุณผู้ชมได้เช็คกันอีกครั้งหนึ่งว่าท่านได้รับรางวัลหรือเปล่านะคะจะได้ไม่เสียสิทธิ์ไม่เสียโอกาส
ครับผม ใช่ครับ ครับผมนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังเหลือสะพานบุญอยู่สักหน่อยไหม
ค่ะก็จะพูดถึงหลวงปู่เก่งธนวโร
นะฮะ ครับผมนะฮะก่อนพักเบรกนะฮะก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะวันที่ห้าที่หกที่เจ็ด
นะคะ อ่าสักนิดนึงค่ะ ค่ะหกเจ็ดแปดหรือเปล่าคะพี่กบ
พฤศ หกเจ็ดแปดนะครับห้าไปรอก่อนนะฮะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ครับก็ร่วมงานบุญกันนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ก็เรียนเชิญที่วัดกิติราชเจริญศรีนะคะท่านที่ไม่สะดวกไปไม่เป็นไรนะคะติดต่อเบอร์ที่หน้าจอเป็นเขาเรียกว่าหลานของหลวงปู่
ครับผม ใช่ครับ
นะคะโทรไปสอบถามรายละเอียดได้ว่าจะร่วมบุญทางไหนได้บ้าง
ครับ ครับผม
นะคะถามรายละเอียดได้เลยแต่ถ้าท่านที่สะดวกไปก็เรียนเชิญที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับผมนะฮะยังไงก็ฝากงานบุญเอาไว้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ